สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม playtogrther นะครับทุกคน เราสามารถดูโฆษณาเพื่อผ่าน quest รายวันนะครับ แล้วก็สามารถรับของรางวัลฟรีได้นะครับ ตรงนี้เป็นร้านขายสัตว์เลี้ยงนะครับ เราสามารถเข้าไปซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ซื้อของต่างๆ ที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงได้นะครับ เมื่อเข้ามาถึงเราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เข้ามาครั้งแรกนะครับ มันจะให้ไข่ธรรมดาเราฟรีหนึ่งฟองนะครับ และมันยังมีไข่ธรรมดากับไข่ระดับสูงนะครับ ให้เราเลือกซื้อได้ตามความต้องการนะครับ นี่เป็นอ่างอาบน้ำของสัตว์เลี้ยงนะครับ สำหรับซื้อนะครับ มีอยู่สามแบบให้เราเลือกนะครับ ตั้งแต่ถูกไปยันแพงสุดนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงนะครับ มีอยู่สองแบบ ตรงนี้เป็นของเล่นสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมคิดว่าควรซื้อติดไว้นะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะฟักไข่มันจะมีภารกิจเล็กๆของสัตว์เลี้ยงให้เราทำนะครับ เอาไว้ให้เล่นกับมันตรงนี้คือที่นอนฟรีแล้วก็ที่อาบน้ำฟรีของสัตว์เลี้ยงนะครับ เมื่อเวลาสัตว์เลี้ยงของเรา มันต้องการที่จะนอนหรืออาบน้ำนะครับ เราก็มาทำตรงนี้ได้ฟรีๆเลย ส่วนวิธีดูว่าสัตว์เลี้ยงเราต้องการอะไรนะครับ ให้เรากดไปที่ตัวของไข่เลยนะครับ ส่วนตรงนี้คือมินิมาร์ทนะครับ ข้างในมันก็จะขายพวกวัตถุดิบในการทำอาหารหรือพวกเครื่องดื่มนะครับ ข้างๆมินิมาร์ทก็จะเป็นร้านพิซซ่านะครับ ซึ่งเราสามารถส่งพิซซ่านะครับสามครั้ง เราจะได้ตังค์มานะครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับ เวลาเราส่งพิซซ่าครบสามครั้งแล้ว ให้ดูโฆษณานะครับ เราจะได้เงินคูณสาม ข้างๆร้านพิซซ่าก็จะเป็นที่ตกปลานะครับ ร้านสำหรับซื้อเบ็ดตกปลา ซึ่งจะมีให้เลือกสี่คันเบ็ดนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมแนะนำให้เลือกคันเบ็ดสุดท้ายนะครับ เพราะว่ามันจะมีโอกาสตกปลาที่มันมีตัวขนาดใหญ่ แล้วก็ระดับสูงมากขึ้น เมื่อเราตกปลานะครับ แล้วเบ็ดพังนะครับ เราก็เอาปลามาขายแล้วก็ เอาเงินที่ได้นะครับ ไปซ่อมเบ็ด ซึ่งตรงนี้จะเป็นโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่ง ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ตรงนี้คือร้านขายรถนะครับ เราสามารถซื้อรถเพื่อเพิ่มความเร็วในการเดินทางได้นะฮะ ซึ่งราคาก็จะมีแตกต่างกันไปเยอะมาก ซึ่ง quest ตำรวจนะครับ ผมจะแนะนำให้ทำเวลากลางคืนนะครับ ของในเกมนะฮะ เพราะว่ามันจะหาของที่หายไปได้ง่ายกว่า เพราะว่าของที่หายไปมันจะมี ประกายนะครับ วิบวับ ซึ่งของที่เราจะต้องหาของ quest ตำรวจนะครับ ให้เราเดินทั่วๆพลาซ่าไปเลยนะฮะ เพราะมันจะเกิดทั่วๆพลาซ่า ซึ่งพี่ก็จะแนะนำนะครับว่าให้กดดูโฆษณานะครับ เพื่อจะได้รับ สามร้อย บาท เกมนี้นะครับมันหาเงินง่ายนะครับ แต่ของมันก็แพงเหมือนกันนะฮะ แนะนำว่าดูโฆษณานะครับ จะง่ายที่สุด คลิปนี้ก็เป็นการอธิบายในลักษณะการเล่นเกมคร่าวๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย